สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เราก็มาดู เราก็มาดูนะท่านผู้ชมเนาะเด็กๆเขากำลังแข่งกีฬาสีกันนะท่านผู้ชม แล้วเราก็ค่อยไปขอตัวเลขกันนะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองเนาะ
เข้าเยอะไปหน่อยนะคะ
ซึ่งทางวัดก็อยู่ติดกับโรงเรียนพอดีนะท่านผู้ชม
ของสีส้มนะคะ เก็บได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็วันนี้เราก็มาถ่ายทอดบรรยากาศ
ตอนนี้บอลอยู่ที่เจ้าฟ้าธนกิจ
กับกีฬาสีนะท่านผู้ชม
พยายามเอาบอลลงอยู่นิดในเข้ามาปั๊มบอล
ก่อนที่เราจะเข้าไปขอหวยด้วยกันนะท่านผู้ชมก็เราก็มาดู
พัสดาหนุนบอลขึ้นไป
การเตะฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมเป็นกีฬาสีของทางโรงเรียนนะท่านผู้ชม วัดก็อยู่ติดกับโรงเรียนนะท่านผู้ชมเนาะ
รับไม่กระทอนะคะ มองบอลเปิดมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็มาดูนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันเนาะ
รับบอลในแดนกลางนะคะบอกบอล โค้ชสีเขียวว่ายังไงเนาะอ้าวหนึ่งต่อเจ็ดไปแล้วค่ะล็อกบอลสวยมากค่ะเชฟได้บอลหนุนบอลขึ้นไปติดตะวันพยายามมองหาคนว่างนะคะส่งไปที่พินิจในบางหลง
เราจะดูฟุตบอลนิดนึงก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม
จังหวะเล็ก ส่งบอลมาให้เชฟได้นะคะโอ้โห เชฟแต่งบอลด้วยหลังเท้าพยายามเลี้ยงเข้าในเลี้ยงไปแล้วหัวบอล
อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปขอตัว้เลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม
โอ สกัดออกมานะคะโดยคู่เซนเตอร์แบ็ก มีบอล ออกไปแล้วนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเราก็มาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลข
ไปทุ่มบอลสีเขียว สีเขียวนะคะ เดินเกมบุกนะคะ
กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็
ผู้ใหญ่บ้านสั่งแล้วนะคะให้เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าเลยนะคะสำหรับสีเขียว
มีผู้มี
ลูกอยู่สีอะไรผู้ปกครองก็อยู่สีนั้นด้วย
ผู้ปกครองนะท่านผู้ชมเนาะก็มาให้กำลังใจเด็กๆกันนะท่านผู้ชม
ตอนนี้พี่ทินัยพยายามเรียกเพื่อนนะคะเรียกเพื่อนให้เติมเกมบุกแล้วก็บังไว้นะคะปิดไว้ สีเขียวทุบบอลโก พักบอลเอาบอลลงพยายามหวดบอลขึ้นจะหนุนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะคะตอนนี้บอกไปเจ็บเตะออกมา
เดี๋ยวเราจะไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม
สกัดออกมาพี่ทินัยรับบอลได้หนุนบอลขึ้นไป โอ้โหยกมือขอโทษเพื่อนแล้วนะผิดเหลี่ยมอย่างแรงนะ โกอยู่ด้านขวาเตะออกไปด้านซ้ายนะคะต้องยกมือขอโทษขออภัยเพื่อนเลย ตอนนี้ เจ้าเอกนะพยายามจะทุ่มบอล
เดี๋ยวเราจะไปขอตัวเลขกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ
อยู่ในแดนสีส้ม ทุ่มบอลออกไปแล้วเชฟมองหาจังหวะหมุนตัว
เราก็คงจะให้กำลังใจเด็กๆแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองชบาด้วยกันนะท่านผู้ชม
แบ็คขวานะคะบุญส่งชัยโย รองเท้าหลุดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เชฟเรียกเพื่อนเข้ามารับบอลหน่อยนะเรียกเข้ามารับบอลหน่อย ทุ่มบอลไปพี่นิดในส่งบอลกลับคืนหนุนบอลเข้ากลางไม่ผ่านเจ้าเอกเจ้าเอกมองหาเพื่อนเกมหัวแล้วเจ้าพ่อบอลยาวไปอีกแล้วหลุดไหม
บรรยากาศก็ค่อนข้าง ครื้นเครงนิดๆนะท่านผู้ชมเนาะ
ตอนนี้หุ่นผู้รักษาประตูกับกองหลัง
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับ กับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะที่ติดตาม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงและกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่ ในวัดนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาขอตัวเลขกับแม่ชบาเนาะ สมบูรณ์มากนะท่านผู้ชม สวยงามนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมเนาะหรือกดติดตามให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเอาตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ขอสองตัวตรงๆนะแม่จ๋า เอาเห็นชัดๆเลยนะแม่นะสองตัวตรงๆเลยนะแม่เนาะ ต้องรูปนานนะ ถ้าแม่จะให้เขาก็ขึ้นให้แป๊บเดียว จะดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวไหนเนาะ แม่ชบาช่วยปรากฏตัวเลขให้ชัดๆด้วยนะครับ ให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ ให้เขา ได้นำไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็ขอให้เขาถูกเขามีโชคมีลาภกันนะแม่นะ เพราะเศรษฐกิจก็ไม่ดี ก็ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนสองตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวเขาส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรูปดูใหม่นิดนึงนะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขมันซ้อนๆกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขอยู่สามตัวนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขเป็นห้าสองสามนะท่านผู้ชม ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม ห้าสองสองห้า สองสามสามสองสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม ห้าสองสามนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ห้าสองสองห้า สองสามสามสองห้าสามสามห้านะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่สามตัวนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม ห้าสองสามนะท่านผู้ชมห้าสองสองห้า สองสามสามสองห้าสามสามห้านะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวจะโค้ดเข้าไปให้ดูนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวไหนเห็นแตกต่างกับแอดมินก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม พอถ่ายไปใกล้ๆก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ต้องประมาณนี้จะมองเห็นนะท่านผู้ชม ห้าสองสามนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสองสองห้าสองสามสามสอง สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม สามคู่ชุดสวยๆจากช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขได้มาแล้วนะท่านผู้ชม เรากำลังอยู่กับแม่ชบานะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในวัดเนาะสมบูรณ์มากนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเราได้มาแล้วนะท่านผู้ชม แอดมินก็มองดูว่าชัดเจนอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะจะจะให้แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ให้ดูอีกรอบนึงเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชม ห้าสองสามนะท่านผู้ชมเนาะห้าสองสองห้า สองสามสามสองสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม สามคู่ชุดสวยๆนะครับจากช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ เรากำเรากำลังอยู่กับโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองนะครับ แม่ตะเคียนทองชบาเนาะ เป็นตัวเลขชัดเจนไหมท่านผู้ชมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมที่มีให้แก่ ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเลยนะท่านผู้ชม แอดมินก็จะพูดผิดพูดถูกนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมนะจะผิด พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆที่กดติดตามให้ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ